ถัดต่อมาก็คือบ้านน้ำโม่เนาะทุกคนสำหรับบ้านน้ำโม่นี้แมนเป็นซุมโซนค่อนข้างว่าจะมีหลายครอบครัวพอสมควรได้เนาะจากที่ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของแขวงไซสสมบูรณ์และก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่อนข้างว่าจะมีความสวยงามพอสมควรเวลาเอาแนมเบืองจากจุดที่มุมสูงเลย จะเห็นได้ว่าเป็นสุมนที่กว้างใหญ่แล้วถนนหนทางในเขตนี้ก็ถือได้ว่าเป็นถนนที่สะดวกสบายเพราะสมควรเลยแล้วก็จะมีธรมรมชาติภูเขาป่าไม่มีทงน้ำมีเฮือนของภาษาสนทีของภาษาสแล้วบวกกับสุนทะรยูห่วมกันกับหลายๆครอบครัวยูห่วมกันกับบริษนะัทที่เพิ่นสัมปทานอยู่นี่เราก็คือจะแมนบริษัทภูเบียย์หมายนิง่งเนาะเป็นผู้อุปถัมภ์ในเรื่องของถนน ผนทางในเส้นนี้แล้วประสาสะวนหลายเนาะจากที่ข่าพเจ้าสังเกตเห็นก็คือเพื่อนจะเป็นพนักงานเนาะที่เหตุเวียกอยู่ของบริษัทผูบีเยใหม่นิ่งนี้อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันหนึ่งเนาะที่ประสาชนนี่ก็ได้อยู่ห่วมกันได้อาใช้ชีวิตเนาะอยู่ในเขตนี้ถือว่า สิ่งหนึ่งที่เขาจะพบเห็นในการเดินทางที่จะเข้ามาเมืองอนุวงศ์มาเที่ยวผู้หัวลนเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีได้เนาะถ้าว่าการที่เขาได้อยู่กับชุมชนได้อยู่กับการพัฒนา ได้มีส่วนห่วมซึ่งกันเละกันเนาะนี่ก็คือจะเปลี่ยนภาพบรรยากาศอยู่ทางด้านในของขีดบ้านเนาะข้าพเจ้าก็จะค่อยๆครับรถแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกทานนะครับส่วนโอกาสวิทย์เนาะข้าพเจ้าว่าจะจอดรถแล้วก็จะค่อยๆย,ย่างเก็บภาพบรรยากาศไปเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันกว้างเนาะแล้วกับมันใหญ่เพราะส่งควรเลยในสุสนอ่นแห่งนี้ในบ้านแห่งนี้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เล่าปะสะสนเนาะก็จะเห็นได้ว่าเพิ่นก็นจะอยู่กับสายทาง ทัดต่อจากนั้นไปก็จะเป็นหอมเข้าไปอีกแล้วเฮือนของปราชาชนเบิ่งไว้ทุกคนมันจะให้เฮารู้สึกอารมณ์อีกแบบหนึ่งะนะต่างจากชุดอื่นเลยก็คือสองข้างทางนี่จะมีเฮือนแบบว่าติดๆกันแล้วลักษณะของเฮือนก็คือจะเป็นเฮือนวิลล่าสั้นเดียวเนาะทัดบางจุดเนาะก็คือที่ทุกเห็นอยู่นี่จะมีทงนาแล้วทัดต่อจากทงนาไปก็จะแมนเป็นภูเขาเนาะถ้าว่า คืออันที่ข่าวพระเจ้าว้าในวิดีโอทีผ่านมาเนาะแนมาจากจุดใกล้ๆที่เป็นจุดสูงของอานซุมโซนแห่งนี้ทุกคนเขาก็จะเห็นเป็นวงกว้างเลยเนาะคล้ายกันกับหม้อกระทะหันะทุกคนหม้อที่เขาใช้ในการจืดไข่ขวัวไข่ขวัวผักนะนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นเนาะทางด้านลุ่มอ่ามันจะเป็นเอื้นว่าภูเพียงเนาะบอลของอ่าไหน้าแล้วก็หั้นของประชาน แล้วทัดต่อมาก็จะเป็นภูเขาอ,อมหอบอย่างนี้มันเหมือนแบบว่าใคยกันกลับหมอเลยเนาะนี่ทุกคนอันนี้ข้าพเจ้าก็ขีมาแถวในตัวจุดใจกกางเนาะของสุนทนของคนแล้วเนาะก็เห็นได้ว่าการที่มีเือนขนาดนี้ได้เนาะอยู่ในเขตแบบนี้หะ,นะ่น่ะก็ถือได้ว่าเศรษฐกิจอยู่ในสุนทรน,นี้ถือว่าดีพอในระดับหนึ่งได้เนาะถ้าไปเบิ่งใน จากจุดอื่นที่เป็นสุนทรอีกจุดหนึ่งขณะ,ะทุกคนนี่มาหอดจุดใจกลางของสุนทนละทุกคนคือที่ทุกคนได้หู้กันาราว,วาข่ยแซ่สมบูรณ์น,นี้ประชาชนทียูความกันกับประกอบไปด้วยหลายสวนเผาเนาะหลายเสื้อซาดเนาะแต่ว่าการยูความกันได้เนาะโดยบอได้มีการจําแนกเนาะแล้วก็บ,บอได้มีการเกียรติสังกันเลยเนาะก็เป็นการใส้ชีวิตยูความกันประกอบอาชีพน้ากันได้เนาะทุกคนนี่ แต่แบบข่าพระเจ้าเห็นภาพนี้แล้วก็นึกถึงภาพบรรยากาศที่อยู่ทางประเทศไทยเนะทางภาคเหนือนะ่ะที่เพิ่อนอันมีจุดเป็นท่องเที่ยวที่แปลว่าที่คนนิยมมากไปนะเอื่นว่าแม่กําปองบอถ้าข้าพระเจ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะเป็นอีกหนึ่งอันสถานที่เนาะครั้นข่าพระเจ้าได้ไปเที่ยวไทยก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนนะที่ข้าพระเจ้าอยากจะไปสัมผัสแม่กําปองบ่ทุกคน ประมาณนี hmm ้เลยเนาะค่ะคถ้าข่าวข้าเจ้าอ่ะว่าพิษก็ขอโทษขออภัยนํำได้ทุกคนเด้อสามารถอ่านแน้นนำแล้วก็สามารถอ่ะคอมเมนต์บอกข่า้าพเจ้าแน่ข้าพเจ้าเห็นเนาะเพราะว่าเห็นภาพบรรยากาศที่มันสวยงามหลายแล้วก็เห็นจุดนี้นึกถึงภาพอ่ะที่ข้าพเจ้าเห็นนั้นขึ้นมาเลยถ้าว่าเป็นบรรยากาศในช่วงตอนกลางเละในตอนแรงนี่เนาะเวลาเพิ่นใต้ไฟทั้งสองทางทางเนาะงานศาลของเพิ่นนี่เนี่ยข้าพเจ้าว่ามันเป็นภาพบรรยากาศคิดว่ามันต้องสวยงามแบบนั้นแน่นอนเนาะเพราะว่าสังเกตเห็นได้ พราะว่าเส้นทางกรสะดวกสบายเนาะเป็นเส้นทางคอนกรีตเนาะในจุดนี้แล้วก็จะมีชุมชนที่ว่ากว้างขวางแล้วก็มีผู้คนที่อาศัยอยู่หลายเนาะในจุดนี้เองนี่ข้าพระเจ้ากับพยายามค่อยๆขับรถเนาะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้สนุงกันต่างจากปีไก่นี่หลายเนาะปีไก่นี่ที่ข้าพเจ้ามาในบริเวณนี้ฮะล้แมนจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเฮือนของอาประชาชนนี่เนาะแต่ละพื้นที่นี่จะเพิ่มขึ้นทุกๆปี อ่าบหลายกันหน่อยเนาะเพราะว่าหลายๆทานเนาะอ่าอาจจะมีการสั่งขอบข้วใหม่อาจจะมีการขยายพื้นที่ออกไปเนาะเขตให้ควาอหนาแน่นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ก็จะออกเลยเนาะออกจากเขตของบ้านพันธุ์เถ้ามันกายจากจุดนี้ไปมันจะมีอีกจุดสูงอีกบนนึงเนาะสามารถอ่าจอดรถแล้วก็นแนมลงมาได้เนาะก็จะเห็นเป็นแบบคือข้าพเจ้าเ้าในบางบางที่นี่เลยก็จะเห็นแบบว่า ทงนาเนาะครงหลังบ้านก็จะเป็นทงนากงกวงสีเขียวเนาะในระยะนี้ก็เป็นฤดูฝนอ่าและฤดูของการเฮ็ดน้ปีเนาะของบ้านเฮามันก็จะสวยงามเป็นพิเศษนอกจากฤดูนี้ไปทัดใจนี้ไปก็จะเป็นฤดูแล้งเนาะมันก็จะแห้งแล้งแน่แหละเนาะทุกคนก็ตามสภาพอากาศเนาะข่าพเจ้าเลยบอกว่าถา้าว่าเฮาจะมาเที่ยวลาวมาเห็นภาพความสวยงามแบบนี้ฮะนะ ธรรมชาติภูเขาปาไ้ที่เขี้ยวสดงดงามแล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์ก็แนะนํามาในระยะนี้นอไปจนฮอดปลายฝนต้นหนาวของสปปลาวนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะแม่ออกมาจากนี่เนาะขีดของบานามโมแล้วเนาะก็คือจุดนี้แหละเนาะที่ข่าพเจ้าว่าถ้าว่าเขายืนจากจุดนี้ไปแล้วแนมลงไปเนาะก็จะเห็นเป็นวงกว้างแบบที่ข้าพระเจ้าว่านี้แต่อันนี้ก็คือมันจะเป็นทางสั้นขึ้นได้ทุกคนมันจะขึ้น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 ,ข,น,ข,น,ข,นขึ้นไปเนาะแล้วมันก็นจะลงไปอีก เพราะว่าทัดต่อไปทางด้านหน้านก็จะเป็นขอบเขตแท้จริงในบริเวณนี้ก็เป็นขอบเขตของบริษัทพูเวียไมนมิ่งแล้วเนาะแล้วก็เส้นทางเส้นนี้เนาะทัดต่อจากนี้ไปเขาก็อาจจะเห็นรถเนาะค่อนข้างว่าหลายเที่ยวนะเพื่อนเที่ยวออกเที่ยวเข่าเนาะอยู่ในจุดนี้อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางหลักเดอ้อทุกทานที่เวลาเขาจะเดินทางมาเที่ยวภูหัวโลดเนาะเทีเ่ยวเมืองอนุวงศ์ ก็คือจะแมนเป็นเส้นทางนี้เลยที่เขาจะผ่านจุดนี้เข้าออกก็เป็นจุดนี้เนาะจะเป็นเส้นทางลักเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ประสาชสนเพื่อน,นําไส้หลายแล้วเป็นเส้นทางที่มีการสัญจรแบบบบขาดสายเนาะถึงขั้นว่าขาดก็บม่ถึงขั้นแบบว่าด่นแบบว่าบอคอยจะมีรถเที่ยวเนาะแต่ก็มีรถไก่ไปไก่มาอยู่เนาะเป็นระยะระยะไปแล้วก็เป็นเส้นทางอย่างแบบนี้เลยเนาะเป็ี่ยนเส้นทางดี อาจจะมีบางจุดเท่านั้นเองเนาะอาจจะมีขุมแน่มีการเปลเพยแน่แต่ว่า,าในอยู่ในความผิดชอบเนาะของบริษัทผู้เบีย้ยหมายมิ่งเนาะอันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่เพิ่นมีความผิดชอบในเรื่องของการซ่อมแปลงเส้นทางเพราะว่าเพิ่นเที่ยวเนาะเพิ่นไส้ในการ สัญจรเป็นประจำแล้วก็ชุมชนกับมีส่วนห่วมประชาชนก็ได้นําไส้นำเนาะอันนี้ก็ถือได้ว่าจุดใดดีเนาะข้าพระเจ้าก็ว่าดีเนาะจุดใดที่มันบบดีเนาะข้าพระเจ้าก็ว่าในจุดที่ห็นได้เนาะข้าพระเจ้าจะบบอวยแล้วก็่เว่าอวดเนาะก็คือในภาพโดยรวมเนาะมันเป็นตไหดเนาะข้าพระเจ้าก็สื่อสารแนวนั้นเนาะเพราะว่าบ่าอยากจะให้ทุกคนคิดไปในบวกเกินไปลบเกินไปเนาะมันจะมีผล อ่า uhm, ต่อหลายๆด้านเนาะอันนี้ข้าพระเจ้าเห็นแนวใดก็สื่อสารให้ทุกคนได้เห็นแนวนั้นเนาะคือแบบนี้เลยทุกคนเนาะข้าพระเจ้าจะบวาเราว่ามันบอดีจัางสั้นบอดีอย่างสี่เนาะให้ทานผูสมเนี่ยเป็นคนตัดสินเองเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะข่าพระเจ้าก็เป็นเพียงแต่ว่านําเสนอเรื่องราวในการเดินทางนําเสนอสิ่งที่สวยงามนําเสนอภาพลักษ์ภาพโดยรวมเนาะของ สถานที่นั่นๆนของจุดนั่นๆเนาะที่ข้าพเจ้าไปให้ทุกทานได้ส่งน้ำกันอันนี้เราก็จะเป็นสิ่งหนึงนะ่งเนาะที่ข้าพเจ้าพยายามที่จะสื่อสารให้ทุกทานได้สมงน้ำกันเนาะในทุกคนมาในระยะนี้เนาะคือข้าพเจ้าว่านะั่นแหละเฮากะเดาอากาศบ่ได้แล้วก็จะยดึดว่ามื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสอ่ามื้อนี้แดดออกมื้อนี้มันต้องดีเนาะบนบอ่อบนเนนนอนเลยเนาะทุกทานถ้าว่าเฮา,าม iao, ามแถวเขตใหก็ตามเนาะ โดยเฉพาะแล้วไปที่เมืองอนุวงศ์นี่เมอ่อเฮาขับรถมาหอดจุดนี้จะเป็นทางสามแยกเนาะถาว่เาเฮาเลี้ยวทางกั้ำา้า้เนาะก็จะแมนกลับซู่นคอรหลองเวียงจันทน์มันจะอาจจะมีป้ายบอกเนาะเลี้ยวทางกั้ำขัาวก็จะแมนไปทางลองแจ้งเนาะมันจะเป็นทางแยกอีกไปต่งางหากอีกแล้วขี่ไปอีกเส้นหนึ่งก็จะแมนไปทางอันบริษัทที่ขับไปเจ้าวาวังกีนี่เนาะก็จะเห็นรถ บรรทุกขนาดใหญ่แบบนี้เที่ยวอ,อยู่แล้วเนาะในเส้นทางเส้นนี้เป็นประจำท่าว่าทานใดเนาะที่จะมาเที่ยวด้วยตัวของทานเองอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาในทางประเทศไทยเนาะเพิ่นจะเป็นนำไส้เป็นกลุ่มก้อนเนาะหรือว่านำไส้เป็นรถส่วนตัวเนาะถา้าวางหูเส้นทางแล้วเนาะ,ะการเดินทางก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภยอัยใส่ถนนอย่างระมัดระวังเนาะเพราะว่าในบ้านเฮาก็คือดังที่ทุกคนหูนั่นแหละหลายเส้นทางมันอาจจะบดี อาจจะดีบางจุดแน่อาจจะคี้่า่บางจุดแน่เนะาจจะก็คือดังทีทุกคนได้หูกันนั่นก็อยากให้ทุกคนานำไส้อย่างระมัดระวังเส้นทางส่วนหลายแล้วขึ้นทางภาคเหนือหรือเส้นทางออกไปจากนครหลวงเมียงจันท์อย่างสี่นั้นก็นจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นภูขโดโค้งเน่เส้นทางหักศอกแน่เนาะก็ต้องด้ระมัดระวังกันพิ่มเติมเด้อทุกคนแต่ยังไงก็ขอเขอ้าใจทุกคนเด้อทอีมาที่เ,าเยาะมา,ามาที่ยวมา สนับสนุนประชาชัมนในพื้นที่เป็นยังไงก็ขอเข้าใจหลายๆเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเนาะโดยเฉพาะตั้งแต่ว่านักท่องเที่ยวภายในนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาต่งางประเทศเนาะก็คือนักท่องเที่ยวทุกคนนั่นแหละเนาะที่มีส่วนร่วมน้ำกัดก็ถือว่าเปลี่ยนสิ่งหนึ่งเนาะที่ดีเนาะบรรยากาศทุกคนอันนี้จะเป็นเป็นเส้นทางลงแลวเนะาะวังกี้นี่ออกมาจากซุ้มโซนเนาะก็คือจะเป็นทางขึ้นเ,นเป็นบ่วันนี้มันจะลงได้ทุกคน ในในกาดน้ำอะไส่เส้นทางนี่เลยละนะแมนจะบบได้อนไส้อ่าลดถึงขั้นบบว่าว่าแรนีนสบายเลยได้บุดหนึ่งลงเนาะแล้วก็บึดหนึ่งขึ้นแล้วบุดหนึ่งก็จะเป็นทางโค้งแบบนี้ต้องมีสติสุดๆเลยเนาะในการนําไส้เส้นทางเส้นนี้นี่ทุกคนอันนี้ก็จะทั้งมันจะเป็นทางสันแล้วมันก็จะเป็นโค้งลงไปแล้วกัหักซอกเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคือดังที่ทุกคนอยู่นี่ ันนี้ก็เท้าแน้มทางด้านหน้าก็จะเห็นเป็นสายผู้ล้วก็จะเห็นเป็นขี้เฟือเนาะออกจากนี้ไปในระดับหนึ่งอีกเนาะทุกคนฝนตกเนาะแต่ว่าวิดีโอนี้อาจจะบเดียาวขนาดแล้วเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ากับบันทึกภาพเอาไว้ตั้งแต่ออกมาจากตัวเมืองของเมืองอนุวงศ์เนาะไปจนฮอดนะอนหลวอนขลังจันเลยเนาะขากลับข้าพเจ้าใช้เวลาอยู่ห้าชั่วโมงสาวกว่านาทีเนาะพอเนืองด้วยว่า ฝนตกนแนล้วก็ได้ค่อยๆมาเนาะมันเหตุให้เส้นทางมันจากมืน่นข้าพเจ้ากับบุญอย่างให้มันมีความเสี่ยงเนาะก็เลยค่อยๆมาในบางจุดนี่แหละทุกคนบางจุดฝนตกเองเนาะทางมันอาจจะมื่นได้แล้วก็บวกกับมีลญไเทีวเนาะเขาก็ได้ค่อยๆไปแล้วก็ได้เบิ่งทางในสายตาวงกว้างแล้วก็ระมัดระวังเนาะอันนี้นี่แหละทุกคนก็คือสภาพเส้นทางแล้วก็สภาพอากาศเด้อ ที่ข้าพเจ้าให้ทุกท่านนะครับสูน้ำการถาวาทานไดนอะนมีจุดประสงค์มีความต้องการที่อยากจะมาเที่ยวแขวงไซสสมบูรณ์โดยเฉพาะกับเมนปูหัวโลนเนาะที่อยู่ในเมืองอนุวงศ์นี่ให้ทุกคนได้เห็นน้ำกันเนาะว่าสภาพเส้นทางและปิดแนวใดก็คือดังที่ทุกคนเห็นอยู่นี่อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะที่ข้าพเจ้าบันทึกภาพเอาไว้ตอนที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาเมืองอนุวงศ์นี่กับประมาณ2ออาทิตย์ขึ้นหลังเนาะที่ข้าพเจ้ามาเนื่องด้วยว่า หลายอย่างแน,นะาะครับเจ้าก็มีเวกประจำแนะาะครับเจ้าก็อาศัยในการท่องเที่ยวคิดภาพบรรยากาศก็เฉพาะตั้งแต่เมืม่อพักวียกนอนแล้วก็ค่อยๆทยน้อยตัดแล้วก็นำมาภาคคืนเนาะให้ทุกท่านนะครับสมกวน,กนเป็นยังเนะาะครับเจ้าจึงมาภาคคืนเพราะว่าตอนที่เ้าเดินทางขับรถแบบนี้เนาะก็ต้องได้ใช้สมาธิในระดับหนึ่งเนาะในการบึงสภาพเป็น้อมก็บคาสามารถที่จะบรรยาย์ไปรอมเนาะเพราะว่าขาพเจ้าบางครั้งกับ การประสานงานระวหว่างทางกายอย่างซีมันก็บ,บสมรุนเนาะนี่เขาขายมาก็จะมาเจออีกเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะทีเพิ่นเป็นบอลพักรถแน่แล้วก็เป็นบอลที่เป็นให้บริการเกี่ยวกับการเติมน้ำรดเนาะการเติมน้ำรดในที่นี้ก็คือรถบรรทุกนักเนาะรถบรรทุกที่หลงขึ้นพูอย่างซีเห็นนะเิ่นจะใส้เบรกตลอดเหตุให้เบรกห้อนเนาะแล้วก็เพิ่นก็นจะมาจอด มาสีดน้ำส่เบกเนาะเราก็จึงไปต่อเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้ก็คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่แหละมันก็คือจะขึ้นขึ้นลงลงหักซอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้เลยนี่ทุกคนแต่มันก็เป็นเส้นทางที่ว่าดีเนาะถึงขั้นว่าถึงว่าจะมีรถทุกเที่ยวตลอดก็าตามเนาะเพราะว่าเวลาไปเพจจุดไหนก็จะมีพนักงานเนาะที่เพ็่นรับผิดชอบในเรื่องของการ ดูแลเส้นทางเขนก็จะมาบึงแล้วก็จะมาแก้ไขจุดนั้นๆเนาะเขาก็จะเห็นว่ารถของปษะชาชนเนาะก็เที่ยวอยู่ตลอดเนาะกับเห็นว่าโบแบบโบขาดจังหวะนี่เนาะก็จะมีรถในสายตรวจตลอดเลยเนาะสายตรวจเส้นทางเวลาเขาปิดอย่างมาเขาก็สามารถเอื้นขอคมช่วยเหลือนอกจากปษะชาชนหรือว่าจากผู้ที่สัญจรไปมานี่ได้เนาะสำหรับการเดินทางมากไกลแบบนี้เนาะข้าพระเจ้าแนะนาว่าเขาต้อง กะระยะเวลาแล้วก็วางแผนดีๆได้นอ้องโบอยากให้มาฮอดคะะําแล้วก็บออยากให้มาว่ามันเกิดในสิ่งที่บออยากให้เกิดนะเนาะสาหรับการแนะนําของข้าพเจ้านาะถ้าจะมาแข่งไซส์สมบูรณ์แมนออกจากนครหลวลงไมจัดมาแต่เช้าๆเนาะก็คืออาจจะมาตั้งแต่ตอนห้าโมงเร้าเจ็ดโมงถึงสี่เนาะเพราะว่าระยะทาง200กว่ากิโลผู้ไหนถุกทาเนานะใช้เวลาสี่สมง เกือบหาโมูกนอกอันนี้ก็ขึ้นตับกับสภาพอากาศของมือน,น,น,นั้นเนาะถ้าว่าอากาศแจม่มใสอากาศดีก็จะเส้นทางก็จะบบมือนเนาะเส้นทางบบม,นนมนืนก่อนหมายความว่าฝนหันตกเนาะบางจุดอย่างสีมันกรจะมืนเาก็จะ ใส่ามไว้ที่ซ่าล้มถาว่าเส้นทางมันบ่มือเนาะก็ใส่คมไว้ธรรมดาเลยปกติเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะทีข้าพเจ้าน้าให้ทหารนับโสมน้ำการก็คืออยู่ในส่วนบันนาโมเนาะก็คือเป็นชุนชนขนาดใหญ่เนาะทีเขาจะพบเห็นเวลาเดินทางมาที่อ่ะภูหัวโลนเนาะเมืองอนุวงศ์มาเที่ยวอ,อีกจุดหนึ่งที่มีในโซหปัว,วลาวถือได้ว่าภูหัวโลนขนาดใหญ่ กับแมนมีอยู่ในสมบุกปมลูวก็คืออยูทีเมืองอนุวงศ์แข่งไซส้สมบูรณ์เท่านั้นเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กะขอขับใจนําทุกท่านที่เข้ามาฟับสมขอขับใจทุกกาลังใจเด้อมีข้อมูลพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะ